ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครใครเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่น เหนือดาวดึง เจ้าเป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่แลมอง ดาวเอ๋ยก่อนนั้นเจ้ายังไร้ค่า ใครใครเขาไม่นำพาให้เลิศเลอกว่าแสงดาวเรียงรอง เจ้าสกาวจึงมีคนเฝ้าคอยปองเด่นเหนือดาวทองสักวันจะมองวิญญา ก่อนนั้นเจ้าคิดถึงบ้างหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นดาวใครเขาส่งเจ้าเข้ามา เฝ้าอุ้มชูจนเจ้าได้เป็นดารามีแสงมีค่าพอได้เวลาก็เคลื่อนคล้อย ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า วันใดเจ้าปวดรวดร้าวตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย เฝ้ารอรับน้ำตาดาวที่ลางย้อยหากแม้นดาวลอยใช่ลอยจากฟ้าลับไป ก่อนนั้นเจ้าคิดถึงบ้างหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นดาวใครเขาส่งเจ้าเข้ามา เฝ้าอุ้มชูจนเจ้าได้เป็นดารามีแสงมีค่า พอได้เวลาก็เคลื่อนคล้อย ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า วันใดเจ้าปวดรวดร้าวตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย เฝ้ารอรับน้ำตาดาวที่ลางย้อย หากแม้นดาวลอยใช่ลอยจากฟ้าลับไป